เดี๋ยวนี้วัดต่างๆในถูกครอบงำทางตันเจ้าอาวาสอยู่บ้านสมภารอยู่วัด เจ้าอาวาสอยู่ทั้งบ้านบ่เฮ็ดจังซั่นได้โยคู เฮ็ดจังซี่เด้อโยคูบ่แม่นได้จังซั่นคันถ้าโยมไม่เอาก็เสร็จ เจ้าอาวาสอยู่บนบ้าน สมภารอยู่วัดมันตันหมดแล้ว ตอนมาหมักข้าวกินหน่วยเดียวอยู่ในวัดต้องไปขอเจ้าอาวาสพอออกเอ้ยขอเอาหมักข้าวจักแซงเด้อพุ่น บ่แม่นบ้านนี้ดอกบ้านอื่นผู้เดือกว่าบันฟังมันครอบงำกันหมด แทนที่พระจะเป็นผู้นำกลายเป็นโยมนำ ที่คนโบราณบอกหัวดำไปก่อนนั่นหัวโยมหัวดำๆนั่น หัวดอนนำหลังนี่หัวโยคูนี่แท้มาอย่างไง พระต้องเดินตามหลังโยมแล้วแต่โยมจะพาทำบุญอะไรหมอลำซิ่งได้ยังคูจังขัก ก็แล้วแต่หมู่เจ้าตัวนะเจ้านอนก็เต้นถ้ากระโยงโคงบังยังคู่กับกั้งโกบังที่บ้านนี่ มันบ่เป็นพระอิฐพระปูนบ้านโอ้หม่อมพรรษาบ่น้อพระว่า บ่ข้าผ่าเหลืองบ่เครื่องหัวโหลนอยากโตนโพ่นไปใส่เด้พระว่าจะแม่นคักน้อว่านับนิ้วมือถาซิกบัดเนี่ย มันเป็นจังซั่นไปเบิดเลย จะต้องปรึกษาเขาคนโบราณที่บอกว่าการเมืองขอนสิร่วมกันเป็นยอมเป็นพรรค และยอมมีพอบาทหลายหล่นลื่นคน คนมีน้อยน่ายสิหลายเหลือภัยหัวดอนได้สิน้ำกวม ฟังถูกไหมมีคนโบราณพูดเราไม่เคยคิดเลยว่าการเมืองจะเป็นประชาธิปไตยจะรวมกันเป็นพรรคเป็นยอม พูดไว้300-400 ปีในลุ่มน้ำของ การเมืองขอนสิร่วมกันเป็นยอม ยอมก็คือพรรคนั่นแหละ พรรคประชาธิปัตย์พรรคพลังธรรมพรรคชาติไทยพรรค ชาติพัฒนาประชากรไทย คนโบราณบอกไว้แล้ว200-300 ปีลุ่มน้ำของ การเมืองขอนสิร่วมกันเป็นยอมแล่ยอมมีพอบาทหลายหล่นลืนคน คนมีน้อยนายหลายเหลือไผ่ มีแต่สิไปเป็นนายเบิดญาติกันเป็นนายบ่มีไผอยากเป็นไผ จึงว่านายหลายเหลือไผ่หัวดอนได้สิน้ำก้นกอนดำ พระสินำก้นโยมโยมจะเป็นผู้สอน เดี๋ยวนี้โรงเรียนก็ต้องไปเรียนแบบโยม วัดไหนตั้งโรงเรียนสอน พวกวิชาการทางโลกเพิ่นเอิ้นว่าปริยัติสามัญก็มีโยมเลยไปสอน อาตมาไปเห็นโยมนุ่งกางเกงนี่ นุ่งผ้าสบงเขินๆผ้าสบงไม่ออกเด้ นุ่งสิ้นเขินๆแล้วก็ยืนเขียนหนังสือในกระดานสอนเณรสอนพระ พระเณรก็นั่งโต๊ะ ตาเพิ่นจักมันสิเบิ่งกระดานบ่หรือสิเบิ่งใต้โต๊ะเพิ่นก็บ่จัก ว้ามันคือไก่ความเกิดแท้น้อไปเห็น เนี่ยเรียกว่าหัวดอนได้สิน้ำก้นกอนดำ หัวดำๆสิสอน อย่างวัดเนี่ยเห็นพระเณรเยอะๆบางทีพระผู้หลักผู้ใหญ่ท่านบอกว่าตั้งโรงเรียนปริยัติสามัญสิ ท่านอาจารย์สมภพจะได้เงินมาช่วยจากกรมการศาสนา อาตมาว่าอย่างไร บอกว่าถ้าให้ผมตั้งปริยัติสามัญผมจะลาหนีจากประเทศไทย พระพุทธเจ้าท่านให้สอนธรรมะไม่ได้สอนโลกโลกว่าต้องไปสอนหัวเขาดอกซุ่มนั่น เข้าใจว่าทางธรรมนี่ไม่ทันโลกอาตมาว่าให้เขาจบปริญญามาบวชยิ่งจะดี จบด็อกเตอร์มาคอยสิต่อยอดให้ ติดตาทาบกิ่งเอาโลด เบิ่งก่อนนะบักด็อกเตอร์มันสินั่งได้อยู่จัก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยบ่ได้เฮียนยาก เนี่ยสอนกันอย่างนี้สิศีลสมาธิปัญญาแขนสั่นเงาลิ้นการฟัดตีนแดงเนี่ย ขับไปเรียนจังซั่นมีแต่เรียนออกนะ แต่น้อยก็สิกเท่านั้นแล้วจบแล้ว คนโบราณจึงบอกว่าเจริญกรรมฝ่ายนอกยังสิบ่ปานใด เลิกเข้าไปในหอดวัดว่าอารามกวางปวงหมู่สังโฆเจ้าบ่ศึกษาธรรมพระเจ้ากล่าวปัญญาญะเชโกทุสิกขิโต ไปศึกษาเอาวิชาการฝ่ายบ้านนำก้นหมู่ขโยม แต่กี้มาเรียนอยู่วัดบ้านวัดไปเรียนนำเขา โมเมนต์แนวอื่นได้หัวดำไปก่อนหัวดอนน้ำหลังนั่นจะซื้อเข้าใจแนวอื่นได้ พระยางน้ำก้นพออไม่ออกบาดนี้ เอาแต่พออไม่ออกสิภาพเป็นเอาไปเอามาปฏิบัติธรรมนี่ก็คือกัน แม่ออกขุนส่วนมายั่วมาบาดเนี่ย มันหนาเขาได้เป็นเทศให้พระเสียนิสัยเอาไปเอามาเนี่ยหัวโลนจากฟัง ลำบาดเนี่ยหัวดำจากฟังเทศบาดเนี่ย คันว่าเทศนะโมตัสสะพอออกไม่ออกฟังเนี่ยครูบอกดับดับดับ บางแห่งจนได้ผิดกัน มีตัวอย่างมาแล้ว โยมเปิดเทศอาจารย์สมภพป่าป่าป่าเวสสันดรปริทัศน์พระเปิดหมอลำขึ้นในวัดแข่งกัน เนี่ยครูมาโอ้ยพอออกมานิมนต์เศร้าสะก่อนท้อนก็หน่อยอยากฟังเทศอาจารย์สมภพนี่จะเปิดให้ท่านบ้านฟังยามกลางคืนนี่หอกระจายข่าว พระยิ่งเปิดดัง โยมรำคาญหลายเอาค้อนไปแกงใส่พระจังเศร้า ปานนั่นก็มีเอาไปเอามาหัวโหลนล่ำเองบัดหัวดำเทศบัดเนี่ย มันไปหั่น บัดนี้ขึ้นเพิ่นล่ำเป็นหมู่เป็นหมู่เป็นคณะเทศเสียงทองเพิ่นว่า จ้างเป็นคณะมาบัดเนี่ยหัวโหลนล่ำบัดเนี่ยหัวดำเทศเองเลยบัดเนี่ยจากมันจะไปซ้ำใดละบัดเนี่ย นี่มันถึงทางตันไปหมดเราก็ต้องมาผ่าทางตัน